Earth Mart
ตลาดของชีวิตที่ชื่อว่า Earth Mart ตลาดนี้นั้นไม่ได้มีแค่ของกิน แต่เต็มไปด้วยความหมายของการกิน ทุกจุด ทุกชั้น ทุกกลิ่น ล้วนชวนให้เราหยุดคิดว่าแท้จริงแล้ว การกินคืออะไร เรามองเห็นชีวิตของผักของปลา ของเนื้อสัตว์อื่น ๆ ไม่ใช่เพื่อให้เรารู้สึกผิด แต่เพื่อให้เรารู้สึกจริง ๆ ว่า เบื้องหลังอาหารทุกจานคือสิ่งมีชีวิตที่เคยหายใจ เคยเติบโต เคยอยู่ในโลกเดียวกับเรา
การเติบเป็นชีวิตของผักพืชมันเกิดมาจากการที่มันแห้งเฉาแล้วมันก็เป็นเมล็ดออกมา
อ๋อ
เออ
800กว่าอย่างที่เราเห็นก่อนที่เราจะกิน800อย่าง
ที่นี่ไม่ได้พูดถึงแค่อดีตของการกินนะครับ แต่ยังเป็นมุมมองสู่อนาคตของอาหาร อนาคตที่เทคโนโลยีนั้นไม่ได้มาแทนที่ธรรมชาติ แต่เป็นเรื่องของเครื่องมือที่ช่วยเราเก็บรักษาสูตรอาหารในรูปแบบดิจิทัล ให้รุ่นลูก รุ่นหลานยังได้ลิ้มรสความทรงจำของบรรพบุรุษ
ลองดูใส่สักอัน น้ำดีกว่า น่าสนใจ water โอเค ใน 196 ประเทศทั่วโลก มีแค่ 12 ประเทศที่ก๊อกน้ำเนี่ย ดื่มได้แค่ 12 นะ
Earth Mart ครั้งนี้ไม่ได้สอนให้เรากินน้อยลง หรือรู้สึกผิดกับทุกคำที่เคี้ยว แต่มันกระซิบกับเราเบาๆว่า บางทีนั้น ความสุขในมื้อนี้ไม่ได้มาจากความอร่อยเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะมาจากความรู้คุณ รู้คุณต่อคนปลูก คนจับ คนปรุง และรู้คุณต่อสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เปลี่ยนมาเป็นพลังให้เราใช้ชีวิตต่อ เพราะว่าทุกคำที่เรากินเข้าไป คือชีวิตที่เราได้มา และคือชีวิตที่เราควรขอบคุณ
แม่เป็นไงบ้าง เมื่อกี้จนน้ำตาจะไหลนิดนึงนะ จริงๆ พ่อเขาบอกว่า ก็อาหารทำให้ผูกพันความรักระหว่างครอบครัวเอ้นั่นซึ้งนะ